ดอกไม้เวียนหัว
ระดับฝุ่นละอองในวันพรุ่งนี้ก็สูงเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยก่อนที่คุณจะออกไปข้างนอกวันนี้นะคะ
ฝุ่นละอองเป็นปัญหาจริงๆสินะ
แม่ครับ ผมจะออกไปเล่นกับเพื่อนของผมนะครับ
แซค
ฮะ
วันนี้สวมหน้ากาก
อะไรนะครับ นั่นมันทำให้ผมรู้สึกอึดอัดนะสิครับ
ลูกต้องสวมหน้ากากอนามัยไว้ในวันที่มีฝุ่นละเอียดสูงนะ ไม่อย่างนั้นลูกจะมีอาการคัดจมูกและเจ็บคอและส่งผลเสียต่อผิวลูกด้วยนะ
อ๋อ ผมไม่อยากใส่มันเลยผมจะใส่มันทีหลังก็แล้วกันนะครับ
<laughs>
เออเออผมผมใส่มาแล้วครับ โอ้ย มันอบอ้าวจังเลย ทำไมฉันต้องใส่เจ้าสิ่งนี้ด้วยนะ
แซค
อ๋อ
สวัสดี เธอสวมหน้ากากด้วยเหรอ
เออเธอหมายถึงหน้ากากเนี่ยเหรอแม่ฉันให้ใส่นะเธอบอกว่าวันนี้ฝุ่นละอองสูงมากเลยนะสิแล้วทำไมเธอถึงไม่ใส่ล่ะ
ถ้าฉันสวมหน้ากากฉันก็ไม่เห็นใบหน้าสวยๆของฉันนะสิอีกอย่างมันไม่เข้ากับชุดฉันด้วยนายไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากนั่นหรอกรู้มาดูฉันสิฉันยังไม่อายเลยแถมคอก็ไม่เจ็บด้วยอ่ะฉันสบายดีนะ
เออจะจริงเหรอ
ฮะ
ฮะ
ชัยโยเพื่อด็อกเตอร์ลีโอ ชัยโยเพื่อด็อกเตอร์ลีโอ
เออเขาทำอะไรนะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ อ๋อชัยโยเพื่อด็อกเตอร์ลีโอชัยโยเพื่อด็อกเตอร์ลีโอ
เฮ้เฮ้มันน่ากินจัง อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ชัยโยเพื่อด็อกเตอร์ลีโอ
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 ว่าแต่ทุกคนเป็นอะไรกันน่ะ
พวกนายเราควรออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ชัยโยเพื่อด็อกเตอร์ลีโอชัยโยเพื่อด็อกเตอร์ลีโอ
ฮะ
ฮะ ย่า
อืม
อืม
เฮ้ออู้ อืม
พ่อครับมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นในหมู่บ้านครับ
ฮะ ทุกคนทำตัวแปลกๆไปนะ
ฮะ ดูเหมือนพวกเขากำลังถูกบางอย่างเข้าครอบงำครับ
อะไรอยู่บนหัวพวกเขาน่ะ
เกิดเรื่องร้ายแรงแล้วรีบเลย Power Sack เตรียมตัวให้พร้อม
ซุปเปอร์เงาเงา power เราคือซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซี พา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 
ฮะ
power เซ ซุปเปอร์ลาคนได้ปรากฏตัว แค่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 จะพาเราคือซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซี
อืม
บินให้สูงสูงไปบนท้องฟ้า ซุปเปอร์เงาเงา power เราคือ the super Z เวียนหัวเวียนหัว เวียนหัว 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 เวียนหัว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  เวียนหัวเวียนหัว
<laughs> บอกฉันหน่อยสิว่าใครคือนักประดิษฐ์ที่เก่งที่สุดในโลก
ไชโยเพื่อด็อกเตอร์ลีโอ
ดีมากแล้วใครคือผู้ชายที่ดูดีที่สุดในโลก
ไชโยเพื่อด็อกเตอร์ลีโอ
<laughs> ในที่สุดทุกคนก็รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของดรลีโอผู้อัจฉริยะคนนี้แล้วเอาละกระจายเกสรดอกไม้ดอกไม้เวียนหัวไปให้ไกลๆเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ด็อกเตอร์ลีโอ นายต้องหยุดทำชั่วได้แล้ว ทุกคนทำตัวแปลกๆกันหมดแล้ว เดี๋ยวนะฮะ รอน วิกกี้ ฮะเฮ้ยพวกนาย ออกไปซะ นี่ฉันเอง Power Zack ฮะ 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 เออ
Power Zack ขัดขวางแผนของฉันอีกแล้วเหรอ แต่ครั้งนี้นายช่วยทุกคนไม่ได้หรอกชาวบ้านสโทเรียจับ Power Zack มาให้ฉันเดี๋ยวนี้
โอ้
จับ power
เออ ฮะเออฮะ
จับ power
เออเฮ้ยเออเออเออนี่มันไม่ดีเลยซุปเปอร์คาร์เราต้องออกไปจากที่นี่ฮะเออเออ
จับ power จับ power
ฮะฉันจะกลับมาช่วยเธอทีหลังนะซุปเปอร์คาร์
<laughs> นี่มันสนุกมากเลยวิ่งสั้นในตอนที่นายยังทำได้นะ Power Zack วิ่ง
อืม นั่นมันสัตว์ประหลาดดอกไม้เวียนหัวนี่ ละอองเกสรของสัตว์ประหลาดจะก่อติดและหยั่งรากเข้าไปในร่างของเธอจากนั้นจึงจะเข้าควบคุม
ทุกคนได้โปรดคุณต้องรีบสะบัดมันออกนะ
โอ้ นี่ดูไม่ดีเลยจริงๆเราจำเป็นต้องทำให้ปอดของเขาแข็งแรงขึ้นด้วยพลังงานสุดแซ่บเพื่อให้เขาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดได้
เพื่อเสริมสร้างความจุปอดเราต้องการผักกาดหอมประสานวิตามินเอจากผักกาดหอมโปรตีนจากไข่และแร่ธาตุจากเกลือ โหย ผักกาดหอมหลายใบเต็มไปด้วยพลังแสงอาทิตย์ ไข่ไก่หนึ่งฟอง เกลือธรรมชาตินิดหน่อย วางทีละชิ้นในชามซุปเปอร์แซ่บ โรยด้วยแป้งซุปเปอร์แซ่บฮะ และนี่คือบีบิมบับผักกาดแก้วสุดแซ่บ
อ้าม เออ พลังสุดแซ่บ โอ้
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
อะไรนะดอกไม้เวียนหัวไปไปหมดแล้วเหรอ ไง
ด็อกเตอร์ลีโอตอนนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วละ
ฉันจะจัดการนายให้ได้สัตว์ประหลาดเวียนหัวคนออกไปเลย
เวียนเวียนเวียน
เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ ฉันหายใจเอาละอองเกสรเข้าไปไม่ได้ถ้างั้นแล้วก็ เอาละ โอ้ อืม อืม พลังสุดแซ่บ
อ๋อ <laughs> เยี่ยมเลย
เฮ้พวกนาย
ฮะ
ฮะ
สวัสดีแจ็ค
เธอสองคนป่วยเหรอ
ฉันมีอาการน้ำมูกไหลอะ <coughs> แล้วก็เจ็บคอเนาะ
ฮะไม่นะ ฉันมีสิวขึ้นบนใบหน้า ฉันคิดว่าเป็นเพราะฝุ่นละอองแหละ เอ้าทำไมไม่รีบกลับบ้านไปล้างหน้าและดื่มน้ำเยอะๆล่ะ
โอ้ ใช่แล้ว
เฮ้พวกนาย อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเวลาที่ข้างนอกมีฝุ่นละอองเยอะด้วยนะ <laughs>